เมื่อเวลา 13:45 น.วันที่ 19 พฤศจิกายนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล บชน.พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการน.ฐานะโฆษกบชน.กล่าวถึงกรณีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรและกลุ่มคนเสื้อเหลืองที่บริเวณแยกเกียกายใกล้กับรัฐสภาเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและเกิดเหตุปะทะว่ากรณีกลุ่มผู้ชุมนุมสองฝ่ายที่มีการยิงกันบริเวณรัฐสภาทราบตัวมือยิงแล้วหรือไม่นั้นขณะกำลังอยู่ระหว่างตามหาชายสวมใส่ชุดสีชมพูซึ่งต้องหาข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุมีลักษณะเป็นมืออาชีพในการก่อเหตุหรือไม่ขอขอบคุณประชาชนและสื่อมวลชนที่ให้ข้อมูลซึ่งสอดคล้องกับภาพกล้องวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ก่อเหตุดังกล่าวเป็นใครคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ส่วนมีกระสุนที่มาจากฝั่งตรงข้ามกลุ่มราษฎรหรือไม่นั้นพลตำรวจตรีปิยะกล่าวว่ายืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนกลางไม่ใช่คู่ขัดแย้งเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเมื่อคุณกระทำคงงามผิดอย่างหนึ่งอย่างใดในองค์ประกอบข้อกฎหมายจึงต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ไม่ใช่ความผิดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้แม้ว่าจะถูกย่ำยีขนาดไหนผู้บัญชาการตำรวจได้สั่งการตำรวจต้องอดทนต่อความเจ็บใจอดทนด้วยความเหนื่อยยากแม้ถูกตีด้วยของแข็งถูกตีด้วยคันธงเราก็ยังต้องอดทนเราจะตอบโต้ด้วยอะไรไม่ได้ส่วนการไปดึงป้ายพ่นสีเป็นการหยามศักดิ์ศรีตำรวจหรือไม่คงตอบไม่ได้แต่พี่น้องประชาชนที่เห็นอยู่คงจะตอบแทนตำรวจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโฆษกแบชน.กล่าวทั้งนี้ทางพลตำรวจตรีปิยะยังเปิดเผยภาพ